สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้มีแนวทางสายในบอกมานะคะ สายในบอกมางวดที่แล้วให้ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะทุกคน อันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะทุกคน งวดที่แล้วให้มาแอดลงให้อยู่นะคะ สายในบอกมาค่ะ มาตามต่อว่างวดนี้จะเข้าไหมนะ วันที่หนึ่ง โอ้ย งวดวันที่หนึ่ง เดือนหก หกเจ็ดนะ มิถุนายนหกเจ็ด สายในบอกมาบนล่าง บนบวกล่าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นแค่แนวทางนะคะ สายในบอกมา สายในบอกมา งวดที่แล้วเข้าเต็มเต็มเลยนะทุกคนนะ บนล่าง บนล่าง ให้ตัวเดิมมานะคะทุกคน ถ้าเก้ามา ถ้าเก้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าถ้าเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เขาไม่ได้บอกว่าเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมา ต้องมา มีอะไรบ้าง เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด นะคะ เขาบอกว่า สายในบอกมา ถ้าเก้ามาร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมา เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด บนล่างนะคะ ต่อค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเก้ามา แอดมีแนวทางล่างของ เจ้านี้นะคะ เห็นเข้าดีนะคะ งวดที่แล้วแอดไม่เห็นนะคะ ชื่อว่า โดยอาจารย์แอดทักคะ ทักค่ะ ใช่ไหม ทักคะ แอดทักคะนะคะทุกคน ทักคะนะคะ มาจับคู่ให้งวดที่แล้วก็เข้านะ ลองตามดูนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าไหมนะ อันนี้สรุปเลขล่างนะคะ สรุปล่าง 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 เราให้ล่าง แอด หน่วยแอดทักคะ ทักคะ อ่านยากนะ แอดทักคะนะคะ เขาเขียนแบบนี้นะ จับคู่มาให้เลยนะ จับคู่มาให้เลย มีไม่กี่คู่นะ วันที่หนึ่งเดือนหก อันนี้สรุปล่างนะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็หกสอง แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด หกสอง ของแอดทักคะนะคะ นี่ค่ะ สรุปให้ก่อนเลยล่าง เลิกล่างเขาบอกนะคะ มาต่อของแอดเนนแก้วนะคะทุกคน แอดเนนแก้วงวดที่แล้วเข้าไหม เดี๋ยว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  แอดเนนแก้วจะประมาณนี้ค่ะทุกคน เยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดลองเลื่อนดูก่อนมีเจ้าอื่นอีกไหมนะ มาตามต่อแอดชวโรด ปักหลักสิบ บน หลักสิบบนนะ วันที่หนึ่ง เดือนหก หกเจ็ด อาจารย์ชวโรด ชวโรด ชวโรด หลักสิบ หลักสิบบน ให้ชัดเจนนะบนนะคะ ชัดเจนบนนะคะ หลักสิบอย่างเดียวเลย หก แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง แอดชวโรจน์นะคะ หลักสิบบนมีหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แอดมาลีนะคะ แอดมาลีให้เด่นบนงวดที่แล้วมาทั้งสองตัวเลยนะทุกคน นี่งวดที่แล้วให้ มาทั้งสองตัวนะคะ มาตามต่องวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะ จะหลุดไหมนะ แอดมาลี เด่นบน เด่นบนแอดมาลีงวดนี้ จะมาคู่ไหม แอดมาลี ให้ สอง กับเจ็ด ชนกันอยู่ที่ไหน เด่นบนนะคะ เด่นบนนะคะ ชนกันที่เจ็ด ชนกันที่เจ็ด ชนแล้วหนึ่ง ชนกันที่เจ็ด สอง สองไม่ชนไม่มีนะ นี่มาดู อืม ชนกันที่เจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นแค่แนวทางทุกท่านทุกอาจารย์ที่ให้มาก็เป็นเลขคำนวณเท่านั้นนะคะทุกคน ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ก็ขอบคุณแนวทางจากอาจารย์ทุกทุกท่านนะคะ ที่ให้แนวทางมาค่ะ โชคดีหมานๆเฮงๆกันนะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด สัญจรไซนาทนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ